สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าเช้าวันที่เจ็ดมีนาคมหกแปดจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้มาพร้อมสายฝนจ้าพี่น้องฝนตก คันฝนตกแล้วลูกค้าเพิ่นเพิ่นจะบ่ออกมาเด้อจ้าพี่น้อง แม่ค้าก็จะขาย คันฝนตกแล้วลูกค้าจะบ่ออกมามาย่างจ้าพี่น้อง ปกติซอยนี้คนคนสิหลายเด้จ้า เสื้อเสื้อตัวละหนึ่งร้อยบาท มาพร้อมสายฝนมื้อนี้จ้าพี่น้อง ปกติซอยนี้คนสิเต็มเลยเด้ คนสิเต็มเลย แต่ว่าสาวสอนสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งไอ้ ซอยแนวอยากแนวกินเนาะจ้าเนาะเฮาย่างไปลงไปเบิ่ง ซอยแนวกินว่าเพิ่นได้หยังมาแหน่มื้อนี้ บรรยากาศโอ้ยเทิงฝน แม่ค้าก็อยากขาย คนก็บ่ออกมา เดี๋ยวนี้ฝนก็ยังตกจ้าพี่น้องก็ยังรินอยู่ ถ้าแม่นบ่ไอ้ กั้งห่มก็จะเปียกพู้นล่ะจ้าพี่น้องรินยำแยะยำย่อยอยู่ พู้นห่าลางคนเพิ่นก็เก็บแล้วจ้าอยู่บ่ได้ฝนตก ลางคนเพิ่นก็เก็บแล้วตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งถ้าประมาณนี้ก็คือคนบ่ออกมาแล้วจ้าพี่น้องปกติหั้นเป็นช่วงเวลานี้คนสิหลายจ้าโอ้ของป่าเฮามาแล้วบัดนี้ ไข่มดแดง กล่องละห้าสิบบาทจ้าพี่น้องไข่มดแดงกล่องละห้าสิบบาทเนี่ยมีครบชุดเลยซื้อผักหวานซื้อน้ำยานางแล้วก็ไข่มดแดงใส่พร้อมเลยจ้ามื้อนี้เอื้อยเลาได้ผักหวานอาหารป่าตามท้องฤดูกาลเพิ่นสิขายถุงละยี่สิบบาทจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักพริกบักเขือบักแตงบักหุ่งมีหมดจ้าผักกาดผักกะหล่ำมีหมด ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบบาท
ฝนตกก็ขายคือเก่านะพี่
ป๊า ดผักหวาน
ฝนตกเราก็ขายจ้ะ
ฝนตกก็ขายแม่ค้าว่า <laughs> ฝนตกไม่หยุด <laughs> แล้วขายดีจ้าพี่น้องร้านนี้ฝนตกแล้วว่าแล้วก็ขายคือเก่าแล้วพอได้ขายเนาะอู้ยไข่มดแดงแหม ของป่าเฮาตามฤดูกาลออกมาแล้วเฮาลงไปเบิ่งซอยนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเราเบิ่งซอยแนวอยากแนวกินเลาะไปนี่ล่ะข้าวโพด ถั่ว ถั่วลิสงถั่วดิน ถั่วลิสงนั่นล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ยซอยนี้ก็บ่มีคนจ้าซอยนี้ก็บ่มีคน ซอยนี้เป็นซอยหลักเป็นซอยกับข้าวจ้าพี่น้องปกติคนสิหลายเนาะ เฮ้อแม่นหยังนั่น อ๋อจักจั่นออกแล้วของดีปีละหนึ่งครั้งจ้าพี่น้อง
ใกล้สิเบิดแล้วครับโฆษณาให้นะครับผม
จักจั่นมื้อนี้ได้จักจั่นมานำติ
ขีดละห้าสิบบาทครับบอกคนแน่
ขีดละห้าสิบบาทจ้าพี่น้องจักจั่น พ่อค้าขายอาหารทะเลมื้อนี้ได้จักจั่นมาพร้อมเพิ่นขายขีดละห้าสิบบาทพู้นน่ะโตยังบินเพิงๆอยู่จ้าพี่น้อง จักจั่น ถุงประเทศถุงถุงละขีดจ้าขีดละห้าสิบบาทเนาะ เป็นๆอยู่เด้จ้าพี่น้องยังห้องแง้วๆอยู่เขาเจ้าเอาไปหยังเฮ็ดหยังกินเฮ็ดไปก้อยไปตำบ่ สิแม่นนั่นล่ะเขาเจ้าเอาไปก้อยไปตำจ้าพี่น้อง สาวสอนพาเลาะก็บ่เคยกินดอก อาหารทะเลเราก็กองเต็มอยู่พุ่นเพิ่นสิขาย
โฆษณาให้นะครับผม
เพิ่นสิขายถาดละหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้าพี่น้องพิกัดไอ้อำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าทุกทุกวันที่เจ็ดเด้อเจ้านี่สดเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นจะมาขายตลาดนัดเช้าทุกวันที่เจ็ดของทุกเดือนจ้าปกติร้านเรานี่หันคนออกมาหลายนี่หุ่มพึบเลยจ้าพี่น้องขายข้าวเดียวบ่ว่าสิเป็นบ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลาทูเป็นกุ้งเป็นหมึกจ้าเฮาอยากได้แบบเป็นโลก็ได้ งามๆเลยมึงนะ
ครับ
กองปันว่าภูเขา
ผมไม่เห็นแต่ผมจะเห็นแต่คำว่า
มื้อนี้แถมท้ายมาจักจั่น <laughs> สาวสอนพาเราอยากกินลองเบิ่งอยู่เด้อจ้าพี่น้องบ่เคยกินเดี๋ยวสิแวะเวียนมา มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำร้องมาอยู่ เด้อคนไม่มีเลย มื้อนี้แม่
ได้
เจ้าของตลาดนัดเสียมืดมิวสิก
โอ้ยบายด่า
ได้ได้เวลาเจ้าของเพิ่นไอ้เก็บเก็บเงินเลยนะจ้าพี่น้องคนก็บ่มีดอก เพิ่น ว่า ทางไหน จ้า บรรยากาศบรรยากาศยางเลาะไปจ้าพี่น้อง เจ้าของตลาดแล้วบอกว่าให้สาวสอนพาเลาะไปไทยข้างในน้ำท่วมเพิ่นแปดแปดอยู่ทางไหนเนาะ เดี๋ยวหามุมก่อน โอ้ยแต่ละต้นแม่ค้าให้มื้อนี้แม่ แม่ค้าก็จะขายฝนก็มาจ้าพี่น้อง สงสารแม่ค้าจังเลย ปกติซอยนี้คนจะหลายเด้ ฝนก็ตกถือว่าแห้งถือว่า มาแห้งเป็นบางบาทจ้าพี่น้องบางบาทก็แห้งบางบาทก็คอยเนาะ เฮ้ยมึงคนบ่มี โอ้ย ทางในพุ่นบอกเพิ่นว่าน้ำท่วมเด้อสาวสอนพาเลาะสิพาพี่น้องไปแม่นบ่ โอ้ย น้ำขัง น้ำขังด้านในจ้าพี่น้องขังเอาเจาะเอแจบเขาเจ้าเก็บแล้วพุ่นพ่อค้าแม่ค้าด้านในทางนี้สิเป็นพวกเขาเจ้าขายของใส่พวกเครื่องมือพวกเสื้อผ้าแม่จ้าซอยนี้แต่ว่าฝนตกเขาเจ้าก็เลยถอยแล้ว เขาเจ้ากลับแล้วก็มีจ้าพี่น้อง โอ้ย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะม่วง ผักบุ้งป๊าดผักบุ้งแหมคืองามแท้น้ำก็ยังย่อยอยู่เด้จ้าพี่น้องนี่ผักบุ้งแหมงามให้ผักบุ้งถือฝนสาวสอนสิพาพี่น้องเลาะขึ้นไปทางด้านบนเนาะจ้าเนาะทางเทิงนี่ก็สิเป็นไอ้พวกผลหมากรากไม้จ้าผลไม้ทางด้านบนปลารดปลารดเป็นกบจ้ะเป็นหนูกีซ้อนเนี่ยกีซ้อนก็มีปลารดแห้งหรือว่าเขียดเขียดแห้งก็มีจ้ะร้านนี้เพิ่นสิขายไอ้หมากละมุดจ้าพี่น้องปกติร้านนี้แล้วคนก็สิหุ่มแล้วเต็มอยู่เด้ร้านนี้แล้วขายหมากหมากมะหมากละมุดจ้ะเพิ่นจะมาขายประจำเลยร้านนี้ก็เงียบจ้าพี่น้องปกติคนก็สิหลายเด้ร้านนี้อย่ามาอีกร้านนี้อู้
รวมมิตรก็ได้ค่ะ
ผักหวานป่าขีดละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง
ไม่ปลื้มปานไหนวันนี้ฝนตกลูก
ผักหวานป่า เป็นจังไดแม่มื้อนี้
สามขีดห้าสิบขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวันนี้ฝนตก
ฝนฝนตกเนาะเดี๋ยวตกเดี๋ยวเซาเดี๋ยวหยุดจ้าพี่น้องแม่เราว่าบ่บ่ปลื้มปานใดปกติคนนี่สิหุ่มร้านเราเด้เราสิขายเราสิมารุ่นหมู่แต่ว่าเราจะหมดหมดก่อนหมู่เด้จ้าพี่น้องขายบ่พอฮอดห้าโมงเช้าเด้ก็ได้กลับตอนนี้เป็นเวลาสี่สี่โมงกว่าแล้วคนก็บ่มีจ้าพี่น้องคนก็บ่มีค่อยเก็บค่อยเล็มไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้เราได้ผักหวาน
มื้อนี้มื้อนี้ลดราคาสามขีดห้าสิบ
สามขีดห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องฟ้าวออกมาเด้อสามขีดห้าสิบบาทผักหวานก็สามขีดห้าสิบบาทเห็ดก็ขีดละยี่สิบบาทเห็ดขอนขาวอ่อนๆเห็ดกระด้างก็มีอ่อนๆจ้าพี่น้องโอ้มื้อนี้แม่ได้จักจั่นมาพร้อมบ่
ผักหวาน แม่นจักรจันทร์ขีดละห้าสิบ
ของแปดมื้อนี้ขีดละห้าสิบบาทจ้าพี่น้องจักจั่นเนาะ
ยัว เยอะบ่เยอะใส่ลงมา
จักจั่นโตไปเป็นพุ่นบ่เป็นกระสอบกระสอบเลยจักจั่นแมวมามื้อนี้จักจั่นไอ้ฮ้องบินเพิงๆอยู่จ้าพี่น้องโอ้ยปกติร้านนี้แม่เราขายดีเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งง่ายๆเลยมื้อนี้คนก็บ่มีเนาะฝนก็จ้าว่ามาหยังมาหาไล่คนออกจากพ่อค้าแม่ค้าเฮามึงเงียบคักเงียบแน่พุ่นจ้าพี่น้องเงียบหลายมื้อนี้นะจ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วสาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอตัวกันนะจ้าพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะจ้า